YouTube นะครับตัดยอดวันไหนนะครับแล้วก็โอนเงินให้เราเมื่อไหร่นะครับแล้วโอนยังไงนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mac Exa Channel นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับแล้วก็มาไขข้อข้องใจนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับว่า YouTube นะครับ ตัดยอดวันไหนนะครับแล้วก็ โอนเงินให้เราเมื่อไหร่นะครับแล้วโอนยังไงนะครับวิธีการตัดยอดนะครับของ YouTube นะครับแล้วก็วิธีการโอนเงินของ AdSense นะครับหลายๆคนนะครับ ยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่า บางคนนะครับคิดว่าเขาตัดยอดทุกๆวันที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ไปโอนเงินให้เราเนี่ยในสิ้นเดือนนะครับจริงๆแล้วนะครับมันไม่ใช่นะครับ YouTube เนี่ยเขาจะนับเป็นเดือนนะครับเขาจะนับรายได้ของเราเนี่ยเป็นเดือนเต็มเดือนนะครับก็คือว่า สมมติวันนี้วันที่หนึ่งนะครับวันที่วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเขาก็จะนับตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับ เขาถึงจะตัดยอดนะครับเขาจะตัดยอดทุกๆสิ้นเดือนนะครับ สมมติว่าวันนี้วันที่หนึ่งนะครับ อ่ายาวไปจนถึงวันที่สามสิบนะครับ อ่าสมมติว่าวันนี้วันที่สามสิบอ่ะวันนี้วันที่สามสิบนะครับจากวันที่หนึ่งมาจนถึงวันเนี้ยเขาตัดยอดแล้วนะครับสมมติวันนี้วันที่สามสิบนะเขาก็จะตัดยอดวันนี้นะครับตัดยอดเข้าสู่บัญชี Google AdSense วันนี้นะครับแต่ Google AdSense เนี่ยจะยังไม่โชว์ยอดเงินนะครับในหน้า Google นะในหน้า AdSense จะยังไม่โชว์นะครับ Google AdSense เนี่ยเขาจะโชว์ให้เราดูวันที่สิบเอ็ดนะครับหรือวันที่สิบสองนะครับประมาณนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยเดือนมิถุนายนนะครับจนถึงวันที่สามสิบวันเนี้ยสมมติวันนี้วันที่สามสิบนะครับจนถึงวันเนี้ย ผมทำรายได้สมมติว่าผมทำรายได้ได้ประมาณอ่าร้อยเหรียญพอดีอ่าสมมตินะร้อยเหรียญพอดีเขาก็จะตัดของเดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยเข้าไปสู่บัญชี Google AdSense นะครับทีนี้เขาจะนับหนึ่งใหม่คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ เขาถึงจะตัดอีกรอบหนึ่งนะครับจะได้กี่เหรียญก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะได้กี่เหรียญก็ช่างนะครับเขาก็จะตัดในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นของเดือนกรกฎาคมทีนี้พอเขาโชว์ในวันที่สิบเอ็ด สิบสองแล้วเนี่ยหลังจากวันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย เพื่อนๆก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะเขาจะโอนเงินให้เราวันไหนทีนี้นะครับหลังจากที่เขาโชว์ยอดเงินวันที่สิบเอ็ด สิบสองแล้วเนี่ยเขาจะไปโอนเงินให้เราอีกทีในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสองของเดือนนั้นนะครับยี่สิบสองของเดือนมิถุนาจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับไม่เกินนี้นะครับเขาจะไล่ๆโอนให้เราเองนะครับ แต่ว่าไม่ถึงสิ้นเดือนนะครับไม่ถึงสิ้นเดือนจะอยู่ในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับถึงวันที่ยี่สิบแปดหรืออย่างไวอย่างเร็วก็ประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับประมาณนี้นะครับในช่วงที่เขาตัดสิ้นเดือนเนี่ยถ้าเรายังไม่เห็นยอดเงินเนี่ยก็อย่าตกใจนะครับเพราะว่าเขาจะโชว์ให้เราดูอีกทีวันที่สิบเอ็ดนะครับพอเรารู้ยอดเงินเราแล้วเนี่ยวันที่สิบเอ็ดเนี่ยช่วงวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเราก็รอรับเงินที่ทาง Google AdSense จะโอนเข้าบัญชีของเราได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนของเดือนถัดไปเดือนกรกฎาเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่สามสิบนะครับอ่าสามสิบเอ็ดนะครับ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเขาก็จะตัดอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปโชว์ในวันที่สิบเอ็ดของเดือนอ่าสิงหานะครับของเดือนสิงหาอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบแปดสิงหาเนี่ยเขาก็จะโอนให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเดือนเดือนไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการตัดยอดนะครับหรือว่าวิธีการโอนเงินของทาง Google AdSense นะครับเข้าบัญชีของเรานะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะไขข้อสงสัยแล้วก็ไขข้อข้องใจนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังสงสัยกันอยู่นะครับก็ได้มีคนถามเข้ามานะครับผมก็ได้ทำคลิปให้แล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ